หนึ่งสองสามสี่ห้าเป่า ขึ้นหาว หนึ่งสองสามสี่ห้าขึ้นหายใจ น้ำเข้าจมูกไหม น้ำเข้าจมูกไหม เห็นไหมพี่ปันกั้นหายใจน้ำจึงไม่เข้า หนึ่งสองปุ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าเป่า พี่ขวัญเอาหน้าให้ถึงน้ำ
ยังไม่
ว่ายน้ำ
เปล่า เปล่า เปล่า
หาว
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเป่า
เปล่า เปล่า เปล่าไอ้นุ่นไอ้นุ่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าเป่า สามสี่เอาให้ถึง เอาให้ถึงเป่า พี่ขวัญเอาให้ถึง เอาหน้ามุดลงไปในน้ำเลย เหนื่อยหรือยัง เดี๋ยวเปลี่ยนพี่ปันลงมานะ
<laughs> อ่าโอเคพี่ปันเตรียมตัว
เปลี่ยนพี่ปันลงมาเนาะ พี่ปันน้อง
<laughs>
กั้นหายใจได้ยังนะพี่ปัน
อุ้ยเก่งมากลูกสู้ๆนะพี่ปันนะฟังคุณครูนะลูกนะพี่ปันไม่ต้องกลัวเลยคุณครูช่วยสอนหนู คุณครูดูแลน้องดีมาก น้องไม่ตัน น้องขวัญก็ระวังอย่ากลืนน้ำนะลูกอย่ากลืนน้ำ
นั่งลง
เออเช็ด
พี่ปันกั้นหายใจ ห้าเป่า ขึ้นหาว พี่ขวัญย่อตัวลงอย่างนี้เลยพี่ขวัญนอนไปเลยนอนราบไปเลยเดี๋ยวคุณครูจับเอง พี่ขวัญนอนราบไปเลยเออหาว พี่ขวัญ โอเค ไปแล้วไปแล้ว ลองกั้นหายใจดูนะ ครูนับ1 ถึง 5ให้หนูปล่อยลมนะทำได้ไหม ดูคุณครูนะ หาว หนึ่งสองสามสี่ห้าเป่า ยังไม่ คุณนับยังไม่ถึงห้าเลยพี่ขวัญเป่าแล้ว
<laughs>
เอาไหม พี่ขวัญดูครูนะเวลาครูนับ เห็นไหม ครูยังไม่หายใจเลยตอนที่ครูนับพอครูนับถึงห้าครูค่อยปล่อยลมออก เอาไหม กั้นหายใจไว้ก่อนกั้นหายใจไว้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าค่อยๆหายใจออก ค่อยๆหายใจออกก่อนได้แล้ว พี่ขวัญปล่อยลมออกก่อนครูยังไม่ให้ลงน้ำหรอกพี่ขวัญปล่อยลมออกก่อน หาวไหมหาว หนึ่งสองสามสี่ห้าค่อยๆปล่อยลมออกค่อยๆปล่อยลมออกปล่อยลมออกช้าๆหาว หนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยลมออกค่อยๆปล่อยลมออก ค่อยๆหายใจออก หาว หนึ่งสองสามสี่ห้าค่อยๆปล่อยลมออก ปล่อยลมออกช้าๆได้ไหม ลองลงในน้ำดู งอตัวลงเลยนั่งลงเลย หาว ก้มลงก้มลงหนึ่งสองสามสี่ห้าเป่าพี่ขวัญกั้นหายใจก่อนเห็นไหมที่เราทำเมื่อกี้ หาว หนึ่งสองสามสี่ห้าเป่า เป่าในน้ำเป่าในน้ำเป่าให้มันฟุ้งกระจายออก แบบนี้ หาว ฮึบ ก้มลงหนึ่งสองสามสี่ห้าเป่า เป่าออก โอเคขึ้นหาว เห็นไหมได้แล้วหาว ฮึบ หนึ่งสองสามสี่ห้าเป่า ขึ้นมาหาว หนึ่งสองอึ๊บ หนึ่งกั้นหายใจไว้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าเป่า ขึ้นมาหาว หาวหาว อย่าเพิ่งเป่า เอาใหม่เอาใหม่พี่ขวัญเอาใหม่พี่ขวัญต้องกั้นหายใจไว้แล้วค่อยลงเป่า